สบายใจประทับใจตั้งแต่ คนที่เราติดต่อคนแรกแล้วก็น้องในทีมเขาเข้าใจเราแล้วเขาก็สามารถที่จะแปลสิ่งที่เราคิดออกมาเป็นภาพแล้วก็ทำให้มันอยู่ได้จริงเขาก็เสนอไอเดียที่เรารู้สึกว่ามัน apply ได้จริงทำให้เรารู้สึกว่ามัน smooth พยายามที่จะหา interior ที่มาตกแต่งหาคนที่เรารู้สึกว่าจริตตรงกับเราอะไรเงี้ยสิ่งที่เรา envision มันออกมาจริงๆแบบ real อย่างที่เราคิดที่เราฝันชอบมากคือเปิดประตูเข้ามาแล้ว ว้าวใช่เลยอะค่ะบ้านสไตล์พี่เรารู้สึกว่าเราอยู่ได้นานเข้ามาแล้วเรารู้สึกอบอุ่นสบายใจไม่ต้องไปตามแฟชั่นแต่ให้มันเป็นตัวเราอะ
3BS Living the Dream อยู่เคียงข้างให้ทุกความฝันเป็นจริง